รวมรถมือสอง JK นะคะ ท่านใดกำลังมองหารถเดิมๆ บางๆนะคะ ไปใช้งานกันอยู่แบบเก๋ง 5 ประตูนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะ รถ Toyota Yaris ตัว G ปี 2013 ตัว top นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมค่ะทุกท่านเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วในปี 2013 เลยนะคะ ตัว G ค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน ยางปี 2022 ค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ 150,000 กิโลเมตรค่ะ สีสันดูดีค่ะ ไฟตายังใสเก๋ง 5 ประตูนะคะ ราคา 165,000 บาทค่ะ ใช้งานได้ครบ สมบูรณ์ทุกระบบนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยเป็น power นะคะ รถอยู่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อนัดหมายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย admin ได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ